สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กนักเรียนห้องส้มโอที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูรถมาเจอเด็กๆอีกแล้ว วันอังคารที่ 22 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2564 นะคะ วันนี้ครูรถมีเรื่องที่จะมาแนะนำเด็กๆในเรื่องของใช้ประจำตัวของเด็กๆนะคะ เอาเริ่มตั้งแต่เตรียมตัวออกจากบ้านเลย มาถึงโรงเรียนก่อนขึ้นโรงเรียน ก่อนขึ้นอาคารเรียน เราต้องทำยังไงบ้าง เด็กๆควรรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้า กระเป๋า มาถึงโรงเรียนต้องวางรองเท้าแล้วก็วางกระเป๋าไว้ในชั้นวางกระเป๋าใช่ไหมคะ แล้ว ถึงเวลาเรียนเวลาร่วมกิจกรรมทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นใส่ผ้ากันเปื้อน ที่นอน แล้วก็กระติกน้ำคุณครูมีที่วางกระเป๋า กระติกน้ำไว้ตามสัญลักษณ์ของเด็กๆก็คือเลขที่ประจำตัวของเด็กๆนั่นเองนะคะตั้งแต่เลขที่1ถึง21เลยเด็กๆคงจำได้นะคะ แล้วถึงเวลาใช้ผ้ากันเปื้อน หรือไปทำกิจกรรมต่างๆคุณครูก็จะให้เด็กๆเลือกใช้ ของส่วนตัวของตัวเองนะคะ กระติกน้ำด้วยนะคะอย่าลืมทุกคนต้องมีชื่อที่กระติกน้ำเป็นของใช้ประจำตัวทั้งนั้นเลยถ้าเป็นของใช้ในห้องเรียนเด็กๆคงจะรู้จักนะคะเป็นของใช้ส่วนรวมเดี๋ยวคุณครูก็ได้จัดเตรียมไว้ให้นะคะถ้าเป็นของใช้ส่วนตัว ผ้าเช็ดตัวมีราวแขวนให้นะคะ ที่นอนมีที่เก็บให้นะคะแล้วก็กระเป๋าด้วยนะคะเมื่อเลิกใช้แล้วเด็กๆพับและเก็บเองให้เรียบร้อยนะคะเด็กๆก็จะรู้จักในการใช้ของประจำนะคะตามเวลาหรือกิจกรรมที่คุณครูกำหนดให้นะคะและหลังจากตื่นนอนคุณครูก็จะมีแปรงสีฟันแปรงสีฟันสำหรับแปรงฟันคุณครูก็จะได้จัดเตรียมไว้ให้นะคะตามชั้นวางเรียบร้อยนะคะเมื่อใช้แล้วก็เก็บให้เข้าที่ให้เป็นที่ ตามสัญลักษณ์ของเราหรือตามเลขประจำตัวของเรานั่นเองนะคะคุณครูก็ฝากไว้ด้วยนะคะ อย่างผ้ากันเปื้อนทุกวันจันทร์เด็กๆก็ต้องนำมาโรงเรียนใช่ไหมคะในกระเป๋าจะมีชุดนอนมีผ้ากันเปื้อน พร้อมกับการบ้านนะคะแล้วก็จะมี กล่องอุปกรณ์การเรียนนะคะซึ่งคุณครูได้แจกให้เด็กๆไปแล้วเดี๋ยววันเปิดเรียนวันจันทร์ทุกวันจันทร์เลยเด็กๆก็ต้องนำกลับมาที่โรงเรียนนะคะพร้อมกับจัดเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะคุณครูก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะแล้วที่นอนทุกวันศุกร์คุณครูก็จะจัดเตรียมให้เด็กๆหรือเด็กๆจะฝึกพับเก็บที่นอนนะคะเป็นของใช้ประจำตัวเองแล้วก็ เก็บกลับบ้านไปฝากคุณพ่อคุณแม่ ซักในวันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์ก็กลับมาใหม่นะคะเด็กๆคงจะรู้จักของใช้ประจำตัวตัวเองนะคะ ครูรถก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะและเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ